สวัสดีครับ ตอนนี้ครับ ดูด้านหลังครับ มาถึงกันแล้วครับ เขาพระวิหารใช่ไหม
ผามอ
พระมอเหรอ
สวัสดีครับ
ถ้าเป็นพระเขาพระวิหารจะเป็นไง
อยู่ช่วงนู้น
อยู่ช่วงนู้นปะ
ฮัลโหล
อยู่ช่วงหลังๆครับ
อ๋อช่วงหลัง
ประมาณ 4 กิโล
โอ้แต่ว่าตรงนี้ก็สวยนะครับ ดูครับ ดู
อะไรนะครับอะไรนะครับ
โอ้
อันนั้นดินครับกับต้นไม้ เชิญเลยครับ
โง่
จะสัมภาษณ์แต่ละคนนะครับ
โง่กันเลย
ว่าวันนี้เรามาปั่นจักรยานมาถึงนี่ก็สุดยอดครับ เราจะไปถามแต่ละคนเลยครับ
มือสั่นเลยเว้ย แม่งมือจิบหายเลย
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
จะถามอะไรกู
ถามทุกคนครับ
มีอะไรครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ ถามหน่อยครับ
ผมก็เป็นคนเหมือนเดิมนะไม่เคย
เอาดีๆครับ เอาดีๆ
นี่มันก็ถึงต้มขึ้นกูเลย
เป็นไงครับ
<laughs> บักอ้ามันไปบันแกงมันถึกตก
มันก็เหนื่อยนะครับ
สุดยอดเนาะครับ
ใช่แล้วครับ
สวยไหมครับวิวที่นี่
ว่าผมสวยครับดูวิวแล้วครับ
เพิ่งมากี่ครั้งแล้วครับ มากี่ครั้งครับ
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
กูมาครั้งเดียวกูจะไม่มาอีกเลยครับ
โอ๊ตโอ๊ตรองเท้าพี่ใส่กิฟนะโอ๊ต เอ้ยกิฟกูแตกแล้วเนาะ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่ออาร์มครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ มาปั่นจักรยานถึงนี่ครับ
โอ้ ที่สุดใน3 โลครับพี่
ที่สุดสวยไหมครับวิวข้างหลังผมว่าสวยมากมากครับ
ผมว่าหล่อมากครับพี่
หล่อมากเลยครับ
วิวที่อะไรหรอ
กวนตีนนะครับครับขอบคุณครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ ทำไมเสียง ทำไมเล็กจังครับ
ตาผมลอยแล้วครับ
เหนื่อยไหมครับวันนี้
ไม่ครับ
เนินสุดโค้ยเลยใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
ยังไงครับ
ไม่สุดเคยครับ
ไอตัวกวนตีนมาแล้วนะครับ
อ้าวหาเรื่องครับหาเรื่องครับ
ไม่อยากอธิบายครับ
หาเรื่องครับ
เดี๋ยวค่อยไปถามอยู่โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวค่อยถามครับ ก็วันนี้สนุกนะครับ โหดมันฮา
ครับ
ได้แพ้ไหมครับวันนี้
ได้ครับ ชิ่งซ้ำเขา
<laughs> ชิง
กับใต้กู
สามคันเลยใช่ไหมครับ
กับใต้กูสองคันสามคันซ้ำกัน
ครับ ขอบคุณครับ
เออสั้นๆล่ะ
มึงไม่ถามกูเลยเหรอครับ
เป่าเพี้ยวอีกเลย เอาปากกานี่หัวเสย
อ้าว มึงคือว่าเลยใช่เหรอ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อกายครับ
วันนี้เป็นไงกายครับ มาทำครับ
รู้สึก เหนื่อยมากครับ
เสียใจครับ
รู้สึกเหนื่อยชิบหายเลยครับ
ข้างหลังวิวสวยครับแต่ตกลงไปไม่ตายครับ
ก็
พี่บอลอยู่บนเมฆ
แค่เสียชีวิต
ถึง
เลยบันนี้ หรือว่ายัง
มานี่ก็กี่กิโลนะพี่บอม
8 กิโลครับ
100ครับ100 กิโล
100 กิโลใช่ไหมครับ100
กว่า
กว่าๆนะครับ ก็สุดยอดครับ
ไม่สุดยอดคงไม่ปั่นมาครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อภูมิครับ
มึงไม่คิดจะถามกูเลยนะครับ
ชื่อภูมิครับ
โทรศัพท์ใครวะ
ได้แผลอะไรมั่งถามหน่อย
ได้แผลดิฟกับแผลหมาไล่ครับ
หมาสว
เอาตั้งไงให้หมาอะไรครับ
ไม่รู้ครับ ผมตามพี่โบ๊ทไป
ขี่โบย
แล้ว พาไป
ยังไงอ่ะบ้านตำรวจใช่ไหมครับ
เรื่อยๆครับ บ้านมันจะเป็น ครับ มันจะเป็นบ้านทหารไม่ใช่
อุ้ยทำไมแสนรู้จังเลย
บ้านทหารนะครับ
มันจะเป็นบ้านพักแล้วหมาโผล่มาแต่ไหนไม่รู้
กองการ รักษาป่าอีหยังอ่ะ
กองกลางรักษาป่าก็ได้
กอง
หมามันก็โผล่มา ผมก็ตื่น
หยัง
ตื่น
หมด
ตื่นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แสดงว่าที่ปั่นมามึงหลับใช่ไหมครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวจากสัมภาษณ์ผมนะครับ ที่ผมเห็นมาจาก ผมว่าไอ้สองตัวข้างหน้ามันกดตีได้ผมบอกว่า เอ้ยเพื่อนรถล้มโอ้โหแม่งมันเร็วชิบหายเลยครับโอ้ย
เบานะเกี่ยว
โอ้ถ้ามึงเห็นมึงจะให้อยู่เหรอครับ
มันหนีสุดชีวิต
หมาไล่
มันหนีสุดชีวิตเลย
ครับ
ผ
ขอบคุณครับ
มได้แผลแบบนี้ไปเดี๋ยวต้องถาม
เอา ยังครับ
ไอ้คอยเนี้ยคอยออกยูทูบหน่อยกูมู
ก่อนว่าเป็นไงสภาพอากาศ
เอาวันนี้เป็นไง
โอ๊ยไปมึงเนี่ยกูออก
สวยครับ
สวยงามมากเลยครับผมเพิ่งมาเห็นครั้งแรกเลย
ยูทูบหน่อยกูมูนี่
ผมไม่เคยมาเลย ผมเพิ่งมาเห็นครั้งแรกก็ตอนเนี้ยแหละ มันเหมือนกับว่า
สวย
มึงคือเวอร์เลยเฮ้ย
ได้ขึ้นสวรรค์ใช่ไหมครับ
กูสมแขวเด้
ได้
<laughs> สมแก้ว
เหมือนกับว่าได้ตายไปแล้วครับ
ได้ตายใช่ไหมครับ
ตายแล้วเกิดใหม่
เหมือนกูตายเลยใช่ไหมครับ
เพราะ ว่าตอนขึ้นมาเหมือนใกล้ตายเลยครับ พอมาถึงนี่ก็ตายเลยเสียชีวิตเลย
ครับขอบคุณครับคนสุดท้ายครับ
เต้ยม้อยแตกป่ะ
ออกแล้วแม่ก็แม่ยูทูบออกหน่อยนะ
เอาเก็บไว้ดีๆครับ
เต้ยหมอยแตกไป
โคตรแม่งเหมือนยังกูโยนใหม่เมื่อกี้แม่งโค้งอ่ะ
ชื่ออะไรครับ
พี่โบ๊ทครับ
จับเอาหน่อยนะวะ
พี่โบ๊ทเหรอครับ
ครับ
เป็นไงครับ
จูเล็กไหมครับ
ไอ้มึงใหม่เลยใกล้ใกล้
เป็นไงครับวันนี้
เหนื่อยมากเลยครับ
ได้มากเลยเหรอครับ
ครับ
ได้ขึ้นรถไหมครับ
ขึ้นครับ
ได้ขึ้นเหรอครับ
เฮ้ยนั่นไงถนนน่ะเห็นแล้ว
ได้ขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ให้เรือให้
แป๊บนึงครับ
เรือให้เรือเรือให้เรือ ให้เรือ
ไม่สัมภาษณ์คนถ่ายบ้างครับ
สุดยอดแห่งว่ะ
ครับ ก็เหนื่อยนะครับวันนี้
ครับ
ก็นะครับก็วิวสวยนะครับวันนี้100 กิโลไปกลับก็200นะครับ
ครับ
ครับ ก็
ผมสนุกมากเลยครับ วันนี้ทั้งเหนื่อยทั้งสนุก แล้วก็ได้แผลเบรกติดมือครับ
ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกทั้ง ไม่เท่าผมหรอก
เลือดแตกเลยครับ
โอ๊ตโอ๊ต
ครับ ขอจบรายการเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ